สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้มาพบกับรายการหน้าพยัคฆ์นะครับ หรือเหรียญเสือนะครับ เสริมความเป็นสิริมงคลดึงดูดทรัพย์สิน เสริมความกล้าหาญนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นกระไหล่เงินนะครับ จะมาเป็นกระไหล่เงินนะแล้วก็ ทองทิพย์ ชุบซาตินนี่ฮะน่าจะถึงสายนะครับเดี๋ยววันนี้มาเป็นกระไหล่เงินก่อนแล้วกันนะครับ ได้มานะฮะ1ชุดนะครับให้เปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้บูชากันองค์ละ350 บาทนะครับ วันนี้มีมา10 องค์เท่านั้นพี่นะสำหรับรายการหน้าพยัคฆ์นะฮะ นี่ฮะหน้าพยัคฆ์นะครับ นี่ฮะ หน้าพยัคฆ์นะครับ เดี๋ยว นะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้มีมา10รายการนะครับนะ10รายการเลยถือว่าทีเด็ดเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียงหลบตัวนี้ก่อนขอพื้นแดงแล้วกันนะครับนะ10รายการ วันนี้นะครับนะเดี๋ยวเอางี้ผมขออนุญาตเปิดให้พี่หมดไปเลยแล้วกันนะครับ เปิดให้พี่ไปครบเลยแล้วกันนะครับ จะได้ เลือกเลขกันไปด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับไม่ได้เลือกเลขก็แจ้งน้องได้เลยนะครับ แจ้งน้องได้เลยว่าเอา1องค์อย่างนี้เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้พี่ได้รับชมนะครับ ความสวยกันเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับรายการหน้าพยัคฆ์นะครับ เป็นรายการเนื้อบนสุดนะครับเป็นรายการที่1นี่รายการที่1นี่ฮะ นี่ครับเป็นรายการที่1นะครับนะชุบเงินลงยาเนี่ยรายการที่1เลยนะครับนะให้บูชาพี่องค์ละ350 บาทเท่านั้นพี่ราคาจองวัดเลยนะครับพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านฮะ นี่ฮะ รายการที่1ครับนะผมขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับกับรายการหน้าพยัคฆ์นะครับ วัดจัดสร้างครับนี่ฮะก็ได้ยอดมานะครับนะมาคนละที่ด้วยรายการต่อไปผมก็ได้มานะ แต่มาคนละที่นะครับ รายการแรกครับเปิดออกมาพี่โอ้ นี่ฮะ ความสวยครับนี่ฮะหน้าพยัคฆ์พี่ เลขค้นเบอร์องค์นี้ครับหมายเลข171ฮะสวยนะหนานูนด้วยพี่ หนานูนเลยนี่ฮะ โอ้โห นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์171นะครับรายการที่1นะครับ นี่ฮะใครไม่เลือกเลขแจ้งมาได้เลยนะพี่นะใครไม่เลือกเลขแจ้งมาได้เลยนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับมาชมกันพี่โอ้โห รายการที่2เลขคนเบอร์242โอ้ยหามเงินหามทองมาเลยพี่นะครับเป็นลงยานเสือด้วยนะครับนี่ นะครับรายการที่2พี่นะเลขคนเบอร์242ฮะ โอ้สวยนะ ดูพี่ดูความสวยนะถ้าเลี่ยมนะครับใครจะเลี่ยมได้นะครับเลี่ยมนะองค์ละ100 บาทนะครับนะผมส่งเลี่ยมให้ได้พี่มา1วันก็เสร็จแล้วพี่นะ1วันก็เสร็จแล้วครับนี่ฮะ รายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่3โอ้โหรายการที่3เลขค้นเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวฮะ รายการที่3เลขค้นเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวฮะ นะองค์นี้ผมขอเพิ่มนะ50 บาทได้ไหมพี่ <laughs> ได้ไหมครับ เพื่อไม่ได้เพื่อไม่เดี๋ยวไม่แย่งกันเนาะพี่เนาะนะผมขอ400องค์นี้เลข4ตัวเดียวนะเลขดักเดียวด้วยเลขสวยผมขอ400แล้วกันนะไม่ว่าจะเลขอะไรผมขอ400แล้วกันถ้าเลขสวยนะ เนี่ยเอาไปจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะพี่นะ นี่ใครฟิตนะก็ปิดกันมาได้พี่นะครับราคาจองก็300นะพี่นะครับผมไม่โกหกนะนี่ฮะราคาจอง300นะพี่น้องขอค่าส่งกำไรหลักสิบนะกำไรหลักสิบพี่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับมาราคาน้องนะตามชื่อเพจอยู่แล้วเนาะเปิดรับแบ่งปันนะครับกับรายการแบ่งปันพระเครื่องนะครับนะ ไม่มีกำไรน้อยอยู่แล้วพี่เพจผมนะครับไม่ต้องห่วงเนี่ยต่อมารายการที่4โอ้โหรายการที่4ครับนะเลขคนเบอร์289ครับหน้าพยัคฆ์ฮะ289พี่รายการที่4นี่ฮะ โอ้โหนะ เสือดุดุอ่ะเสือดุดุอ่ะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่6รายการที่6ครับ รายการที่5ครับโทษทีพี่เมื่อกี้4รายการที่5เลขค้นเบอร์458นะฮะ รายการที่5เลขค้นเบอร์458นะฮะ นี่ฮะรายการที่5นี่ครับ เลขค้นเบอร์458ครับโอ้โหสวยๆนะ องค์ละ350 บาททุกองค์นะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับ ไม่มีคู่นะพี่เนาะ <laughs> นะครับนะกำไรน้อยนะน้อยผมกินนะตัวถั่วเอาพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่6เลขค้นเบอร์414ฮะอุ้ยเลขหามเงินหามทองเยอะมากนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์414ฮะ โอ้สวยนะลงยาสวยลงสมบูรณ์มากนะครับนะเสือดุ ดุดุเลยพี่ชายนะครับนะเสริม ความเป็นมงคลสิริมงคลนะครับดึงดูดทรัพย์สินนะฮะเสริมความกล้าหาญนะครับเสริมบารมีพี่ชายหน้าพยัคฆ์ฮะเลขค้นเบอร์414ครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ แป๊บนึงพี่นะรายการถัดไปเป็นรายการที่7นะ รายการที่7เลขโค้ดเบอร์382นะรายการที่7เลขโค้ดเบอร์382ครับนี่โอ้โห ดุดุฮะดุดุเลยครับ382ฮะ รายการที่7นะครับ สวยงามทุกองค์พี่นะครับลองเลือกชมดูนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่8นะฮะ รายการที่ 8 เลข code number 311 ฮะ รายการที่ 8 เลข code number 311 ฮะนี่ฮะ โอ้นะฮะนี่311ครับนี่ รายการที่ 8 นะครับนะ หน้าพยัคฆ์ฮะ ต่อมาครับรายการที่ 9 ครับพี่ชายนะครับ รายการที่ 9 รายการที่ 9 เปิดขึ้นมาฮะเลข code number หมายเลข 62ฮะ รายการที่ 9 เลข code number หมายเลข 62ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่จ๋านะครับ รายการที่ 9 นะครับ สวยงามนะครับ หน้าอวบอิ่มพี่นะครับ หน้าอวบอิ่มนะสวยเลยถือว่าคมชัดเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 10ฮะนี่ฮะ รายการที่ 10 เปิดออกมาเลข code number 427 นะครับ รายการที่ 10 เปิดออกมาเป็นเลข code number 427ฮะ นี่ฮะรายการที่ 10 นะครับ โอ้โหนะครับ รายการที่ 10 นะครับ 427 นะ 350 บาททุกองค์ครับพี่ชายนะครับ เนี่ยเอาไปครับนะ เช้านี้ก็มีมา 10 รายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ